จักรยาน
ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราครับ ขับไม่ได้ดีเทลมาบอกน้องเร็ว ดีเทลมาบอกน้องเร็วไม่ใช่ของเรา
นี่
บอกน้องเร็วไม่ใช่ของเราเลยครับ ขับไม่ได้
ไม่ได้กับอาจารย์
ไม่ใช่ของเรา
อะไรแบบนี้ เฮ้ย ข้าฉันนะเว้ย
ไม่ใช่ของเราไม่เอานะเดลต้า เอาวางไว้ครับ ไม่ใช่ของเราครับ โอเค ดีเทลมาบอกน้องเร็ว ไม่ใช่ของเราน้องจะเอาแล้วนี่ เนี่ยมาบอกน้องเร็ว ของเรา เก็บไว้ครับ ไม่ใช่รถเราลูก มาเลยเร็วเดลต้ามา ไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ต้องเอาไปใส่ของเขา บอกน้องด้วย ไม่ใช่ของเราครับ
ไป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 เข้าไปยาว แม่มาจะฉัน อ่ะเห็นไหม เดี๋ยวทางนี้ โอเค อันนี้คือดูนี่ อันนี้แช
อันนี้ของเรา เดลต้าวางไว้ครับ บอกน้องดีเทลไม่ใช่ของเรา ครับ ไม่ใช่ของเราครับ เอาเก็บไว้ที่เดิม บอกน้องกันเร็ว น้องขึ้นไม่ได้แล้วนี่ ไม่ใช่ของเรา เมฆครับเมฆ ไม่ใช่ของเรา ขับไม่ได้ครับ ไม่ได้เดลต้า บอกน้องหน่อยดีเทล บอกน้องเร็วๆ ดีเทลอย่าทำแบบนี้ มันชนน้อง
นอนที่ ฮ่าฮ่าที่นอน